ตัวเต็มมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบการต่อสู้ของผู้ที่ถูกเลือกทั้งสองคนยูตะและก็ริวศึกตัดสินในครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะไปดูกันเลยดีกว่าครับคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้ทำตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าไปแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ตามให้แบบว่ารวดเร็วที่สุดแล้วนะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีรูปภาพหรือว่าคำพูดไหนที่นำมาประกอบทำให้เข้าใจผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอย้อนกลับไปที่ตอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเล็กน้อยนะครับผมในตอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยอย่างที่ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันมาหลายๆช่องทางนะครับว่าเป็นการต่อสู้กันนะครับผมของทั้งสี่คนเลยก็ว่าได้ซึ่งก็จะมีคุโรรุชินะครับแล้วก็ริวนะครับแล้วก็ตัวของยูโรนะครับผมหรือว่าทาคาโกะแล้วก็ตัวของยูตะควบคู่ไปกับตัวของริกะด้วยนะครับผมแต่ในช่วงท้ายเนี่ยตัวของทาคาโกะแล้วก็ตัวของคุโรรุชิเนี่ยถูกตัดออกไปนะครับเพราะว่าโดนริวเนี่ยจัดการนะครับแล้วก็โดนยูตะเนี่ยซ้ำอีกทีนึงซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างผู้ที่ถูกเลือกนะครับผมนั่นก็คือตัวของริวแล้วก็ยูตะซึ่งเปิดมาในตอนแรกเนี่ยก็เป็นฉากที่ตัวของยูตะนั้นเนี่ยกางมือออกนะครับผมเพื่อที่จะปะทะพลังกับริวนะครับผมซึ่งในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีการอธิบายว่ายูตะเนี่ยทำได้เพียงปล่อยพลังงานคำสาปที่มีกำลังแรงนะครับผมออกมาโดยตรงนะครับผมในขณะที่ตัวของลิกาเนี่ยปรากฏตัวออกมาแบบสมบูรณ์แล้วนะครับผมซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าน่าจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบที่เจอกับเกโทนะครับแล้วก็ได้มีการอธิบายต่อว่าแม้จะเต็มกำลังนะครับผมแต่ก็ยังอ่อนกว่าการระเบิดของอิชิโกริริวอยู่ดีนะครับผมหรือว่าแกนไนท์บัสของริวนะครับผมหรือในช่องเราเนี่ยจะเรียกว่าระเบิดแกนิกนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพลังของยูตะเนี่ยเรียกได้ว่ายังน้อยกว่าพลังของริวอีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องสร้างพลังแล้วก็สร้างความเร็วนะครับผมของการปล่อยพลังก่อนที่ตัวของริวนั้นเนี่ยจะเติมพลังจนถึงขีดสุดหรือว่าขั้นสูงสุดนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือความตั้งใจนะครับผมของยูตะตั้งแต่แรกแต่พอเขาเห็นสายตาที่มุ่งมั่นของอิชิโกริแล้วนะครับผมที่แสดงออกมาถึงความหิวโหยและความกระหายที่ยาวนานมากว่า สี่ร้อย ปีนะครับผมทางด้านตัวของริวเองเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับว่าใช้ทุกอย่างจนหยดสุดท้ายกันเถอะนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทางด้านตัวของยูตะพอได้ยินริวพูดออกมาในทำนองนี้เนี่ยยูตะก็ส่งสายตาให้กับตัวของริวนะครับแล้วก็พูดออกมาว่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ อัดพลังยัดใส่กันเลยนะครับผมซึ่งทางยูตะก็ปล่อยพลังออกมาแรงเหมือนกันริวเองก็ไม่น้อยหน้านะครับผมและในขณะนั้นเองเนี่ยก็เลยได้มีการอธิบายว่าแม้ว่าเขาเนี่ยยังคงไม่เคยพบกับความหมายในการต่อสู้นะครับผมกับสายตาของอิชิโกรินะครับผมทำให้หัวใจของโอโคสึยูตะเนี่ยละลายหรือว่ายอมรับนั่นเองนะครับว่าการรอคอยของอิชิโกริริวเนี่ยถึงขั้นที่ว่าทำให้ตัวของยูตะเนี่ยยอมรับได้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะยัดพลังที่เต็ม speed นะครับผมใส่กับริวนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าการยัดพลังในครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทางริวเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับผมและตัวของยูตะเนี่ยเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับผมซึ่งริวเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่ามันช่างหวานหอมจริงๆโอโคสึนะครับผมนั่นแหละต้องแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าริวเนี่ยต้องการที่จะอัดพลังกับยูตะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ริวคิดนะครับเพราะว่าคนที่ปล่อยพลังงานออกมาเนี่ยไม่ใช่ตัวของยูตะนะครับผมแต่เป็นตัวของลิกะนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอพูดไว้สักเล็กน้อยนะครับว่ามันอาจจะแตกต่างกันนะครับผมจากตอนแรกที่ตัวของยูตะนั้นเนี่ยได้ปล่อยปะทะกับริวนะครับเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยยูตะจะใช้พลังของเขานะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยลิกะเนี่ยจะใช้พลังของตัวเองเลยนะครับผมแน่นอนว่าในครั้งนี้เนี่ยพอลิกะได้มีการปล่อยออกมานะครับผมใส่ตัวของริวแล้วนะครับตัวของยูตะเนี่ยก็ได้มีการวิ่งนำหน้ามานะครับพร้อมกับพลังที่ปล่อยออกมานั่นเองซึ่งแน่นอนก็ได้มีการเขียนระบุไว้นะครับว่าโอโคสึยูตะเนี่ยได้กระโดดเข้าไปข้างหน้านะครับพร้อมกับการยิงพลังของลิกะนั่นเองส่วนทางด้านของริวนะครับผมก็เลยได้นึกในใจว่าใหญ่ขนาดนี้เล่นยิงออกมาเองเลยงั้นเหรอแต่อย่าคิดว่าแกเนี่ยทำได้คนเดียวนะเจ้าหนูฉันเองเนี่ยก็ทำได้อย่างที่แกเนี่ยทำนั่นแหละซึ่งการพูดออกมาแบบนี้เนี่ยนั่นแสดงว่าตัวของริวนั้นเนี่ยพยายามที่จะรับนะครับแล้วก็สามารถที่จะรับพลังของลิกะได้แล้วก็ปัดทิ้งไปนะครับผมเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการโจมตีที่หนักหน่วงมากซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของยูตะเองเนี่ยพอมาถึงจุดที่ริวเนี่ยโชว์ให้ดูว่าเขาเองเนี่ยก็สามารถทำแบบตัวของยูตะได้เนี่ยยูตะก็ตกใจไม่ใช่น้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยได้มีการพูดขึ้นมานะครับผมจากริวแต่น่าจะเป็นการนึกในใจว่าไม่แรงเท่าไหร่นี่พลังนี้น่ะนอกจากการกางอาณาเขตแล้วและการต่อสู้ครั้งนี้ฉันไม่คิดว่านายเนี่ยจะสามารถเติมเต็มพลังได้รวดเร็วขนาดนี้นะและหลังจากนั้นนะครับริวเนี่ยก็เลยได้มีการพูดออกมานะครับว่าฉันเนี่ยจะจบเรื่องนี้เองระเบิดแกนิกหรือว่าแกนไนส์บาร์นะครับผมแล้วเขาก็เรียกว่าโอโคสึยูตะนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ปล่อยระเบิดแกนิกเนี่ยใส่ตัวของยูตะแน่นอนว่ายูตะเนี่ยสามารถที่จะใช้พลังของทาคาโกะนะครับที่เป็นพลังงานควบคุมท้องฟ้านะครับผม สามารถปัดแกนไนบัสของริวเนี่ยให้ลอยขึ้นไปบนฟ้าได้นะครับซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยริวเนี่ยถึงกับนึกเลยนะครับว่าเทคนิคคำสาปของเขาเนี่ยได้เติมเต็มแล้วงั้นเหรอนั่นมันวิชาคุณไสยของยูโรทาคาโกะไม่ใช่งั้นเหรอและหลังจากนั้นนะครับริวเนี่ยก็เลยได้มีการนึกต่อเลยนะครับว่าฉันไม่คิดว่าเขาเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ใช้วาจาคำสาปและฉันคิดว่าไอ้เจ้าตัวใหญ่นั่นเนี่ยมีเทคนิคคำสาปเป็นของมันเองแต่ฉันคิดผิดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไอ้เจ้าตัวใหญ่ที่ริวหมายถึงเนี่ยน่าจะเป็นตัวของลิกะนะครับและริวเนี่ยก็เลยได้มีการนึกต่อเลยว่าวิชาคุณไสยของโอโคสึนั้นเนี่ยคือการก๊อปปี้ไม่ใช่เหรอแต่ต้องมีเงื่อนไขอะไรสำคัญสำหรับมันแน่ๆแล้วเมื่อไหร่ล่ะหรือเขาสามารถทำได้ดั่งใจที่เขาคิดหรือมันมีแต่ฉันไม่ทันมองแน่นอนว่ามันต้องไม่ใช่แบบที่ไม่มีเงื่อนไขแน่หรือณตอนนั้นนะครับผมซึ่งหรือณตอนนั้นเนี่ยตัวของริวเนี่ยก็เลยได้มีการย้อนกลับไปคิดนะครับผมถึงตอนที่ตัวของลิกะเนี่ยได้กินมือของทาคาโกะเข้าไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในจังหวะที่ริวเนี่ยกำลังคุ้นคิดนะครับผมอยู่กับเงื่อนไขในการก๊อปปี้ของยูตะเนี่ยมันก็เลยเปิดช่องให้ยูตะเนี่ยเข้ามาประชิดตัวนะครับแล้วก็ใช้ท่าของทาคาโกะนะครับโดยการใช้ The Night Breaker นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเป็นการกระแทกนั่นเองซึ่งทำให้ตัวของริวเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับแล้วพอกระเด็นออกไปปุ๊บเนี่ยตัวของลิกาเนี่ยก็ซ้ำเลยนะครับผมโดยการต่อยเข้าไปที่หัวอย่างแรงนะครับเราจะเห็นว่าพื้นที่ริวเหยียบเนี่ยถึงกับแตกออกเลยนะครับแล้วก็ได้มีการอธิบายว่าห้านาทีความสัมพันธ์ระหว่างลิกาและก็โอโคสึเนี่ยจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าลิกาเนี่ยกลับมาอยู่ในโหมดแรกนะครับผมโหมดที่ไม่ได้มีลูกตาออกมาจากตรงกลางนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของริวเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเจ๋งอยู่แล้วนะครับเขาก็หันไปต่อยตัวของลิกาเนี่ยกระเด็นออกไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าในจังหวะที่กระเด็นออกไปนั้นเนี่ยก็เลยได้มีการอธิบายต่อนะครับผมว่าการโจมตีเพียงครั้งเดียวเนี่ยซึ่งมากเกินไปสำหรับลิกานะครับผมแม้ว่ามันจะแสดงออกมาอย่างสมบูรณ์นะครับผมจะทำให้ตัวของลิกานั้นเนี่ยถึงขีดจำกัดนั่นเองนะครับแน่นอนว่าการโจมตีด้วยหมัดครั้งนั้นหรือว่าอาจจะเป็นการโจมตีด้วยการยิงพลังงานคำสาปครั้งนั้นเนี่ยทำให้ตัวของลิกาเนี่ยมาถึงจุดสิ้นสุดของร่างสมบูรณ์นั่นเองนะครับและพอตัวของลิกาเนี่ยกำลังที่จะสลายไปนะครับผมตัวของลิกาก็เรียกแบบว่ายูตะอะไรอย่างเงี้ยและตัวของยูตะก็เลยได้เข้ามาซัดกับริวแบบว่าหมัดต่อหมัดเลยนะครับผมและในจังหวะที่กำลังซัดกันหมัดต่อหมัดนั้นเนี่ยตัวของริวเนี่ยก็เลยได้มีการนึกนะครับว่าฉันไม่รู้ว่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนี่คือพลังหยดสุดท้ายของฉันแล้วนี่แหละของหวานของฉันและหลังจากนั้นนะครับผมตัวของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงซัดกันด้วยมือเปล่าแบบว่าแลกกันไปแลกกันมานะครับและดูเหมือนว่าในจังหวะที่ตัวของยูตะนั้นเนี่ยลงไปจับตรงส่วนเอวของริวนะครับผมเราจะเห็นว่าตัวของพลังงานคำสาปของริวที่ยูตะเนี่ยปัดขึ้นไปเนี่ยมันได้โถมลงมานะครับผมอย่างรวดเร็วเลยซึ่งยูตะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า จบสักที และหลังจากนั้นนะครับริวก็แบบฮะอะไรนะและหลังจากนั้นปุ๊บพลังเนี่ยมันก็ตกลงมาใส่ริวเข้าอย่างจังเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าริวเนี่ยโดนพลังของตัวเองเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยโดนโดยฝีมือของทาคาโกะนะครับส่วนครั้งที่สองเนี่ยโดนโดยฝีมือของโอโคสึยูตะนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยริวก็เลยได้นึกในใจนะครับว่านั่นมันของฉันงั้นเหรอ นายใช้เทคนิคคำสาปของยูโรเพื่อเปลี่ยนเส้นทางกลับมาที่ฉัน ขอบคุณนะยูตะ ฉันพอใจและอิ่มแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ริวพูดงี้เนี่ยยูตะก็มองมาที่ริวนะครับ แล้วก็ยิ้มให้ แล้วก็จะตัดภาพมาเป็นในจานอาหารนะครับ ที่ณตอนนี้เนี่ยอาหารเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้เนี่ยตัวของริวเนี่ยอาจจะแพ้นะครับผม แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยไม่น่าที่จะเสียชีวิตนะครับผม แต่อาจจะหันกลับมาร่วมมือกับยูตะก็ได้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้ได้นะครับ ก็ต้องรอดูติดตามตอนต่อไปในตอนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีแปลผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ